แทนคำขอบคุณเจ้าบ่าว ไหว้ลงที่ตักเจ้าบ่าวหน่อยครับ เจ้าบ่าวเอามือชุบที่หัวหน่อย มองที่กล้องด้วย มีท่าพิเศษไหมฮะ ให้ท่าหนึ่งนะมีท่าพิเศษไหมเอ่ยเนี่ย <laughs> เพื่อความสวยงาม ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับจากนั้นเจ้าสาวรับแหวนจากคุณแม่ นิ้วนางข้างซ้ายของเจ้าบ่าว บรรจงให้กับเจ้าสาวมั่นหมายมั่นใจว่าจะรักผู้ชายคนนี้ตราบชั่วนินิรันดร์อุ่นแอรักตบมืออีกครั้งหนึ่งครับ แทนคำขอบคุณยังไงดีเอ่ย ให้เจ้าสาวของเราแทนคำขอบคุณเจ้าบ่าวยังไงดีครับกองเชียร์เรา ให้หอมแก้มดีไหม <laughs> แทนคำขอบคุณครับให้เจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาว เจ้าบ่าวค่อยๆหอมแก้มเจ้าสาวยิ้มอย่างสวยๆคุณแม่คุณพ่อตบมืออีกครั้งหนึ่งครับ กองเชียร์กระซิบพี่กรบอกว่าหอมคนเดียวกลัวเสียเปรียบ ให้เจ้าสาวหอมคืนไหมคุณแม่ หอมคืน <laughs> เดี๋ยวให้เจ้าสาวของเราได้หอมแก้มเจ้าบ่าวคืนอีกครั้งหนึ่ง เจ้าสาวหอมแก้มเจ้าบ่าวอุ่นรักตบมืออีกรอบหนึ่งครับ ความรักความเมตตา จากนั้นขออนุญาตบันทึกภาพนะครับเซตครอบครัวใหญ่นะครับอีกหนึ่งเซต คุณพ่อคุณแม่เฒ่าแก่ของเรา mini heart หน่อยครับ mini heart หน่อย เจ้าบ่าวเจ้าสาวชูแหวนขึ้นมาหน่อย อ่ายิ้มอย่างสวยสดงดงามกับช่างภาพของเรานะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับในเซตพิธีการของเราในช่วง สวมแหวนมงคลสมรสเสร็จสิ้นเรียบร้อยขอบพระคุณเฒ่าแก่ทั้งสองครอบครัวนะครับจากนั้นคุณพ่อคุณแม่เฒ่าแก่ทั้งสองครอบครัวจะได้ลงจากเวทีเพื่อจะได้เตรียม